สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านผมจัมโบ้จาก Fordism คลิปนี้นะฮะจะพาไปชมเจ้า Ford Ranger รุ่น Sport ที่ใส่ชุดเหล็ก Hamer แบบรอบคันกันเลยนะเราไปเริ่มกันที่ด้านหน้ากันก่อน ไฟหน้าเป็นแบบ LED มาพร้อมกับไฟวิ่งกลางวัน หรือไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยทำให้ผู้ขับขี่บนท้องถนนสามารถมองเห็นรถเราได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ไฟหน้าตัวนี้เป็นแบบ LED จะเป็นไฟสีขาวที่ให้ความสว่างอย่างมากเลยนะฮะเราก็มาพร้อมกับออปชันที่เป็นเปิดปิดไฟหน้าแบบอัตโนมัติ รวมถึงสามารถปรับระดับไฟสูงต่ำได้ กระจังหน้าทรง Raptor มีโลโก้ FORD คำว่า Ford แบบเนี้ยตัวใหญ่ ๆ เลยนะทำให้รถคันนี้โดดเด่นบนท้องถนนอย่างมาก มาพร้อมกับไฟที่เป็น LED 3 จุดแบบนี้ อักษร Acrylic Ranger ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเติม กันชนหน้าเหล็ก Hamer ตัวนี้นะฮะก็ถอดกันชนเดิมออกนะครับ แล้วก็เสริมความแข็งแรงนะฮะตัวนี้เป็นชุดเหล็กนะที่มีความแข็งแรงมากๆนะครับ แล้วก็หนามากๆเลยนะมาพร้อมกับตัวกันแคลงที่อยู่ด้านล่างที่เป็นสีแดงตัดกันดูสวยงามมาก ตรงนี้จะเป็นจุดลากเป็นสีแดงนะมาพร้อมกับไฟสปอตไลท์2จุดนะฮะ แบบนี้เลยสำหรับฝากระโปรงด้านหน้าได้ติดตั้งสกู๊ปหน้าที่เป็นทรงใหญ่ ๆ แบบนี้เลย แล้วก็ทำสีดำเงาแล้วก็ดำด้านนะเป็นสี two-tone ล้อแม็กขนาดขอบ 20 นิ้วนะฮะการจัดทรงรถยนต์เนี่ยนะครับต้องดูที่ออฟเซ็ตของล้อนะว่ามีขนาดเท่าไหร่ อยากให้รถออกมาเท่ หรือว่าอยากให้ล้อยื่นออกมาประมาณเท่าไหร่เนี่ยก็ต้องดูที่ออฟเซ็ตนะถ้าออฟเซ็ต0เนี่ยตัวล้อเนี่ยนะจะยืดออกมาจากนอกตัวถังประมาณนิ้วหนึ่งนะแต่ถ้าเกิดตัวนี้นะครับเป็น offset -44 เนี่ยจะยืดออกมาค่อนข้างเยอะนะพอใส่คู่กับยางที่เป็น Cross Leader ตัวนี้นะครับเป็นยาง mud terrain นะฮะที่เป็นดอกยางบั้งใหญ่ ๆ แบบเนี้ยนะมันจะดูเข้ากันแล้วมันดูเท่มากๆเลยครับกับสไตล์การแต่งรถที่เป็นชุดเหล็กแบบนี้นะฮะไซส์ยางจะอยู่ที่ 33 12.5 R20 ตัวไซส์ยางตัวนี้นะครับก็คือความสูงของล้อจากพื้นสู่ข้างบนนี้เลยนะฮะ33 นิ้วก็หน้ากว้าง 12.5 นิ้วก็ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 20 นิ้ว ตัวนี้ใส่ยาง oversize แบบนี้แล้วเนี่ยก็มีการเปลี่ยนปีกนกปรับองศานะครับเพื่อช่วยให้การบังคับเลี้ยวนะฮะหรือการบังคับของพวงมาลัยเนี่ยมัน smooth มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เปลี่ยนในส่วนของลูกหมากกันโคลงด้วย นะฮะซุ้มล้อตัวนี้นะฮะก็ติดตั้งเพิ่มเข้าไปนะตรงนี้เป็นหมุดหลอกนะฮะซึ่งเป็นซุ้มล้อทรงคลาสสิกมากๆที่แต่งกันบ่อยๆนะฮะ มักจะจับคู่กับตัวกันชนหน้า Hamer แบบนี้นะฮะและที่โดดเด่นนะครับรอบตัวถังของรถยนต์คันนี้นะครับนั่นคือสติกเกอร์ 3M นะฮะแล้วเวลาลอกออกเนี่ยจะไม่มีกาวติดนะฮะแล้วก็จะทำให้สีรถเนี่ยไม่เพี้ยนด้วยนะฮะเวลาลอกสติกเกอร์ออกนะฮะแล้วก็ตรงแก้มตรงนี้นะครับก็เป็นเทอร์โบนะครับบอกถึงเครื่องยนต์ของ รุ่นสปอร์ตนะครับแล้วก็กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมาด้วย ตรงนี้จะมีเบ้ารองมือจับ แล้วก็มีออปชั่น Smart Keyless นะฮะคิ้วกันสาดตัวนี้ติดตั้งเพิ่ม roll bar เหล็กของ Hamer ตัวนี้จะเป็นปลายกระบอกปืนคู่ นะฮะถ้าเกิดว่าเป็นในรุ่นของ X Hamer เนี่ยจะเป็นปลายกระบอกปืนเดี่ยว นะครับก็คือชั้นเดียว นะอันนี้จะเป็นรูปแบบที่แตกต่างกันนะมีไฟเบรกบนบาร์ให้ แล้วท้ายรถของรุ่นสปอร์ตนะครับดูเท่ดูดันมากจริงๆนะครับกันชนเหล็ก Hamer ตัวนี้นะเป็นเหล็ก ตัวนี้แข็งแรงมากๆนะฮะ มาพร้อมกับตัวที่เป็นไฟถอยตัวนี้นะครับจะเป็นสไตล์คล้ายๆสปอตไลท์นะครับให้ความสว่างอย่างมากเลยนะครับแล้วก็มีไฟส่องป้ายทะเบียนรถ ฝาท้ายตัวนี้นะครับติดตั้งอักษร Ranger แล้วก็ทำสีเป็นสีดำเงาด้วยนะครับตัวนี้เป็นตัวครอบฝาท้าย อักษรโลโก้ใหญ่ๆนะทั้งหน้าทั้งหลังเลยเวลาอยู่ด้านหน้าเราก็เห็นโลโก้ Ford ด้านหน้าเนี่ยโดดเด่นพอเราขับรถตามท้ายคันนี้เราก็จะเห็นความโดดเด่นของอักษร FORD ตรงนี้นะโลโก้ Ford ตัวนี้จะมีกล้อง ที่ช่วยขนาดถอยจอดด้วยช่วยมองนะฮะตัวนี้นะแล้วจะไม่มีเซ็นเซอร์หลังมาให้นะครับสำหรับรุ่นสปอร์ตมีไฟเบรกมาให้แล้วก็ฝาท้ายตัวนี้มีตัวช่วยผ่อนแรง สำหรับคุณผู้หญิงที่ขับรถเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ดีเลยนะ สำหรับด้านท้ายของรุ่นสปอร์ตจะมีออปชั่นแอร์หลังมาให้นี่นะแล้วก็จะมีตัว Adaptive นะฮะเขาเรียกว่า Adapter สำหรับต่อไฟนะครับชาร์จแบตไฟฟ้าใช้แบตแล้วก็มีอะแดปเตอร์สามารถเสียบนะเพื่อชาร์จแบตเตอรี่มือถือได้ด้วยนะครับขนาด 12 โวลต์นะเบาะภายในก็จะเป็นเบาะหนัง สำหรับด้านหน้า ออปชันที่เด่นที่สุดนะฮะของ Ford Ranger แทบทุกรุ่นเลยนะครับนั่นก็คือพวงมาลัยที่ช่วยผ่อนแรงแบบไฟฟ้านะครับตัวนี้จะมีการติดมอเตอร์อยู่ที่ตรง rack พวงมาลัยนะครับที่อยู่ด้านล่างนะมอเตอร์ตัวนี้นะครับจะช่วยนะครับในการหมุนนะครับ เวลาเราออกแรงจากพวงมาลัยเนี่ยมันก็จะไปลงสู่มอเตอร์ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยหมุนล้อนะฮะทำให้เวลาขับนะฮะในความเร็วที่เป็นศูนย์หรือที่เราจอดรถกันอยู่เนี่ยสามารถหมุนพวงมาลัย ได้อย่างได้เบามากๆเลย นี่อันนี้ความเร็วที่เราจอดอยู่นะครับการหมุนพวงมาลัยนี่หมุนได้ด้วยมือเดียวเลยฮะแล้วก็ไม่ต้องออกแรงอะไรเยอะมากเลยนะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยมอเตอร์ตัวนี้นะครับก็จะแปรผันตามความเร็วด้วยในกรณีที่เราขับรถด้วยความเร็วเนี่ยพวงมาลัยก็จะหน่วงให้ นะครับ ทำให้เวลาเราขับขี่เนี่ยนะฮะเวลาเข้าโค้งเนี่ย มั่นใจมากๆพวงมาลัยคมมากๆนะครับตอบสนองได้ ดีมากๆจอเป็นแบบดิจิตอลนะครับประมวลผลเกี่ยวกับ อัตราการสิ้นเปลืองความเร็วของรถยนต์นะครับความร้อนรอบต่างๆนะครับเป็นระบบ Push Start แล้วนะครับสำหรับรุ่นสปอร์ตขึ้นไปนะฮะ แล้วก็ เบาะหนังนะฮะสไตล์สปอร์ตนะฮะตัวนี้ นะครับให้ความสปอร์ตมากๆเลยนะฮะกับลวดลายนะตัวนี้สีดำเดินด้ายขาวนะกระจก มองหลังนะครับตัดแสงอัตโนมัติ หน้าจอตรงกลางนะครับเป็นระบบทัชสกรีนนะฮะเป็นระบบปฏิบัติการ Sync 4A นะของ Ford นะฮะซึ่งระบบปฏิบัติการนี้ก็จะเหมือนพวก iOS หรือว่า Android นะครับสามารถเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay แล้วก็ Bluetooth แบบไร้สายได้นะครับมีระบบ ช่วยเหลือนะครับ หลังเกิดอุบัติเหตุด้วยนะครับสำหรับ หน้าจอตัวนี้นะแอร์สามารถปรับ แยกซ้ายขวาได้นะในรุ่นนี้ แล้วก็ที่ชาร์จแบตแบบ wireless charge นะครับชาร์จแบบไร้สายก็ได้ นะมีระบบนะ ลดความเสี่ยงของรถพลิกคว่ำลดความเสี่ยงของรถลื่นไถลนะครับ ระบบความปลอดภัยเนี่ยมาเต็มนะมีระบบ Drive Mode ให้ถึง 4 โหมดนะครับตัวนี้เป็นเกียร์นะครับอัตโนมัติ 6 สปีดที่สามารถปรับ change เกียร์ได้นะครับ เป็นเกียร์ 2 ระบบนะสามารถปรับเกียร์ได้ด้วยตัวเอง โอเค สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะฮะที่กำลังชมแล้วก็กำลังพิจารณาหรือว่ากำลังตัดสินใจนะครับในรุ่น Ford Ranger Sport นะครับแล้วก็อยากจะแต่งแบบนี้นะครับที่เป็นกันชนหน้า Hamer เหล็กนะฮะแล้วก็เป็นกันชนหลัง Hamer เหล็กรวมถึง roll bar ด้วย นะฮะก็ ข้อดีเนี่ยก็มีนะครับในส่วนของเรื่องการ ความปลอดภัยนะครับขณะที่เราอาจจะเกิดอุบัติเหตุชนหน้าหลังเนี่ยนะครับตัวกันชนหลังเหล็กเนี่ยนะมันมีความแข็งมากๆ มันก็ช่วยในเรื่องนั้นได้นะครับ แต่สิ่งที่เราต้องแลกตามมานะครับ นั่นก็คือการแบกน้ำหนักของกันชนหน้าแล้วก็กันชนหลัง รวมถึง roll bar เนี่ยเพิ่มเติมขึ้นมานะครับแล้วก็การเปลี่ยนล้อแม็กแล้วก็เปลี่ยนยางนะครับที่เป็นสไตล์แบบยาง mud terrain เนี่ยนะฮะ ก็จะช่วยทำให้เราสิ้นเปลืองน้ำมันมากยิ่งขึ้นด้วย นะฮะอันนี้ก็ต้องเป็นข้อมูลนะครับเพื่อการประกอบการตัดสินใจของคุณผู้ชมด้วยละกันนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจ Ford นะฮะก็สามารถ ทักหา ผมได้เลยนะครับจัมโบ้นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ